Ich bin auch schon da. Ja. Die Schlüssel, die sind einmal frei, ich bin sofort da, ja?
Verehrte Fahrgäste, wir erreichen unseren Zielbahnhof Frankfurt Hauptbahnhof. Steigen Sie hier bitte alle in Fahrtrichtung links aus. Vielen Dank für Ihre Reise im ICE der Deutschen Bahn. Auf Wiedersehen. Achten Sie auch beim Verlassen des Zuges darauf, dass Sie all Ihre Wertgegenstände, Gepäckstücke mit sich führen. Vielen Dank.
Regionalbahnhof, departure 1:08 p.m. today from platform 20.
สวัสดีค่ะมาพบกับสารพันอยู่ Udon Thani นะคะตอนนี้สารพันอยู่ โรงแรมของRelaxa Hotel นะจ๊ะมาเบิ่งของกันค่ะนี่ว่าสิเขามาเบิ่งของร้านกันจ้ะมีอย่างแน่อันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งมาชม อันนี้เป็นห้องสวีทนะจ๊ะเนาะ อันนี้มี ครีมทาผิว อันนี้ ยาสระผม เป็นสบู่ค่ะ อันนี้ผ้าอะไรเขาเรียกไอ้หมวก ไม่ผมเปียกนะคะนี่ประมาณนี้แล้วแต่ห้อง ไปช่วงขนาดกันจ้ามีอย่างแน่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องสวีทนะคะเนาะสารพัดมาอยู่นี่นะคะไอเป็นมันเสาร์อาทิตย์ราคาไม่ถูกว่ากันนะคะอันนี้มันก็เห็นง่ายแล้วก็ห้ามสูบยานะของนี่ พอท่าน อันนี้เป็น โซฟานั่งพักผ่อนนะจ๊ะเนาะอันนี้มีตู้อันนี้ไอทีวีเลยค่ะ โทรทัศน์ อันนี้เป็นตู้เย็นค่ะ มันตู้เย็นเนาะ ข้างในมีอย่างเนี้ย มีน้ำให้ดื่มฟรีแล้วก็ มีไอ แชมเปญข้างในอันนี้เป็น ไอกาแฟฟรีนะคะเนาะ นี่เป็นห้อง ที่นอนนะจ๊ะ อันนี้เป็นห้องสวีทนะจ๊ะสารพัดจองมานะคะเนาะ อันนี้ตู้ ไอ้ตู้เซฟนะคะเนาะใส่ของทุกที่นะคะ อันนี้เป็นพวกยางมะไฟ ได้นะจ๊ะกับเข็ม อันนี้เป็นแนวไอ้เวลาเขาใส่รองเท้านะจ๊ะ เคยเห็นไหมคะนี่ สวยเวลาเราใส่รองเท้า อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะใส่ของอะไรอย่างนั้นเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็ ไปหลักพักผ่อน ที่พากันออกไปข้างนอกนั่นจ้ะไปเลาะแฟรงก์เฟิร์ตอันนี้ไม่คล้ายๆไอ้ คล้ายๆพัดลมมันจ้ะหรือว่าแอร์บ่รู้จักอันนี้มัน ไอ้โต๊ะรีดผ้านะคะเนาะ